เริ่มแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะ เป็นยังไงกันบ้าง เห็นหลายๆคนแล้วก็เอ่อรวมทะรวมถึงเอ่อพ่อพระเอกและแม่นางเอกเนาะวันนี้ก็มีการเอ่ออืม มีการอ่าขึ้นศาลนะคะ แล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ สอบมีการสอบทั้งพยานแล้วก็อ่าพยานทางโจทก์แล้วก็มีการตัดสินด้วยนะคะ มีหลาย ๆ คดีนะวันนี้นะ มีหลาย ๆ คดีที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับวันนี้วันที่สิบห้าซึ่งพรุ่งนี้ก็วันหวยออกวันที่สิบหกเนาะอืมนะ ก็ได้ยินข่าว ยินข่าวเอ่อข่าวหนึ่งเนาะอืม ได้ยินข่าวข่าวหนึ่งนะคะ ว่ามียูทูบเบอร์ชายคนหนึ่งโดนโดนฟ้องเนาะแล้วเป็นวันตัดสินด้วยวันนี้ใช่ไหมอืม ค่ะ เป็นวันตัดสินด้วยวันนี้แล้วก็มีการตัดสินเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ว่าเอ่อได้ละเมิดเขาจริงได้อ่าหมิ่นประมาทเขาจริงนะคะ ในเรื่องของเอ่อพี่กะเพราเนาะในเรื่องของพี่กะเพราก็ แต่ว่าเรื่องของรายละเอียดเรายังไม่รู้ว่าเขาตัดสินยังไงเขาอะไรยังไงเขาอ่าชดใช้กันยังไงอะไรยังไงก็ต้องรอฟังนะคะ ต้องรอฟังกับพี่กะเพราเนาะไม่ไม่แน่ใจว่าขึ้นหรือยังนะคะอ่า แต่ก็ได้ยินมาว่าอ่าศาลตัดสินวันนี้แล้วนะคะ แล้วสำหรับของเอ่อพ่อพระเอกและแม่นางเอกวันนี้ก็มีอ่านัดเนาะมีนัดวันที่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดนะคะนัดวันนี้นัดเป็นสืบพยานทางโจทก์เนาะใช่ไหมอ่านะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ อืม ในเรื่องของปิงปองนะคะ ในเรื่องของปิงปองเนาะแล้วก็มี <coughs> มีในเรื่องของอ่าซองขาวว่อนอีกแล้วนะคะ อืม เอออย่าเพิ่งเข้าเรื่องสี่สิบห้านาที <laughs> ใจร้อน หนูไม่ใช่ช่างตั้มพี่บ่าวเดีย <laughs> หนูรีบรีบพูดรีบรีบพูดรีบจบ <laughs> นะคะ อ่า นะ ก็มีได้ข่าวว่ามีซองขาวว่อนอีกแล้วใช่ไหมอ่า นะคะ น่าจะเป็น อ่า ถึงยูทูบเบอร์หญิงนะคะ อืม ใช่ไหม อีกท่านหนึ่งบอกว่าชัวร์แล้วเนาะ เออ คนที่แจกซองอ่ะ เขาบอกว่าชัวร์เนาะ อืม อันนี้ก็รอติดตามกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ การที่อ่าจะนำเสนอหรือว่าสายฟาดนะคะ ต้องระมัดระวังด้วยเนาะ อืม ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ ทุกวันนี้ อ่า เขาไม่เล่นแบบโต้ไปโต้กันไปโต้กันมาแล้วนะคะ อ่า ผู้ใดเข่าคอแจกซองอย่างเดียวนะจ๊ะ ยุคสมัยนี้นะ อืม <laughs> ระวังกันด้วยนะคะ อืม ค่ะ แล้วก็มาอีหยังล่ะ มาประเด็นหยัง มาประเด็น อืม ในเรื่องของ เอ่อ พ่อพระเอกพ่อพระเอกเนาะ ออกมาเอาออกมาเขาเรียกว่า ปราม ปรามสายฟาดนะคะ ปรามสายฟาด เอ่อ เอ่อ สายฟาด ที่ที่เป็นสายของ ที พี เนาะ อืม ว่าในในเรื่องของการนำเสนอ การนำเสนออย่าให้กระทบไปถึง โจทก์ใช่ไหมอืม ในเรื่องนี้นะคะ ในเรื่องนี้ก็ การนำเสนอของแต่ละคนมัน มันมันมันกระทบถึงตัวของพ่อพระเอกเนาะอืมนะคะอันนี้เราเข้าใจได้นะคะในในในส่วนในส่วนนั้นนะคะแต่บัดที่นี่พอเว้าเว้าเรื่องนี้คือทุกคนก็เข้าใจแหละเข้าใจเข้าใจหัวอกของพ่อพระเอกดีเนาะบัดที่นี่อ่า ฝ่ายฝ่ายอันนิทานนะจ๊ะเล่านิทานอันนี้เล่านิทานอืม อ่าตั้มบวกลี่เหรอแอดเออ นั่นแหละที่พี่ที่พี่เออ พอลลี่กับตั้ม <laughs> เออพอลลี่กับตั้มเด้อ <laughs> จ้านะคะอืมในเรื่องในเรื่องที่พอพูดปุ๊บนะเออตื่นเช้ามามือใหม่โอ้ยปานว่าเพิ่นจะเจ้าของนี่ชนะเลิศ <laughs> ปานเจ้าของชนะเลิศจ้าอืมนะเออ ก็เหตุที่ อันนี้อันนี้อันนี้จะเล่านิทานให้ฟังจะเล่านิทานจะเล่านิทานแห่งบ้านกกกล้วยนะเออแห่งบ้านกกกล้วยนะเออ อ๋อไม่มีใครพูดเรื่องคดีเลยใช่เนาะพี่จันทนานะวันนี้นะแต่ว่าวันนี้นะเป็นนัดของหลาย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 คดีนะอืมนัดของหลายๆคดีมากๆเลยอืม ค่ะ เพราะว่า วันนี้รู้สึกว่าจะมีมีนัดทั้งฝั่งทางนู้นแล้วก็ฝั่งทางนี้ด้วยนะฝั่งทางนู้นเขาตัดสินวันนี้นะแต่ว่าวันนี้ไม่มีใครพูดถึงเรื่องคดีเรื่องเรื่องอันนี้เลยนะมากลับมาดราม่ากลับมาเป็นประเด็นในเรื่องของเอ่อคำพูดของลุงช่างเห็นไหมว่าลุงช่างเขามีกระแสแค่ไหน <laughs> ทุกคนจับจ้องนะทุกคนจับจ้องอืมนะใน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 สิ่งที่ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเอ่อประเด็นมันอยู่ตรงไหนประเด็นมันอยู่ตรงที่เอ่อ ป้าสวนผักเขาเข้าไปคอมเมนต์เนาะป้าสวนผักเขาเข้าไปคอมเมนต์นะคะในจุดนั้นนะคะอ่าแล้วก็มีอ่า มีเสียงเบรกจากอ่าลุงช่างเนาะไอ้นะตรงนั้นน่ะ อ่าพอลี่เข้าใจดีนะว่าเขาเขาเป็นแบบนี้กันมานานนะคะแต่ว่าแต่ละคนคือ เอฟ ซี แต่ละคนเขาก็ซีเรียสไงอืมอ่าแล้วก็มีบางช่องที่ออกมาอ่าตำหนิใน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 การกระทำของอ่าลุงช่าง อ่าแล้วก็ อ่าลุงช่างก็ได้ออกมาอธิบายใช่ไหมพออธิบายแล้วก็เอออธิบายก็ยาวเลยค่ะ <laughs> ลายยาวเลยค่ะทีนี้ใช่ไหมเออทีนี้ฝั่งทางฝั่งตรงข้ามนี่ก็โอ้โหยุแยงค่ะอืมยุแยงตะแคงรั่วกันไปหมดเลยค่ะโดยเฉพาะ บัก หัวบ่มีผมอืมบักหัวบ่มีผมนี่โอ้ยมือนี้มันจักไล่วะอืม <laughs> เออนะสวัสดีหนึ่งพันยี่สิบสี่ท่านค่ะกดไลค์ให้ด้วยนะคะอืมอ๋อบอบอมือนี่นะเปิดไปท่านไหน คือถล่มถล่มถล่มอ่าคนปากเบี้ยวนะเพื่อนนะมัดมือค่ะมัดมือคุณประสิทธิ์สวัสดีค่ะอืมมัดมืออ่ะมัดมือนะไม่ได้เหตุงานสติ ไม่ทำงานทำการอะไรเหรอ เออ ข่อยก็ยังงงอยู่ว่าเหตุงานจังไหนไม่ได้เอาสมองไปคิดในเรื่องงานเลยเหรอ เอาสมองมาคิดในการไลฟ์สดใช่ไหมอืมเออเข้าใจเสมอมาอยู่ด้วยกันใช่ค่ะเขาเขาเข้าใจกันอืมข่อยยังว่า ข่อยยังว่าว่า อ่าป้าสวนผัก มีอ่ะลุงช่างอ่ะที่มีนิสัยแบบนี้เนี่ยยังน้อยไปกว่าค่อยเจอนะค่อยยังพูดค่อยยังพูดอยู่เลยเมื่อวานนี้นะอืมนะเออหนูหนูน่ะเจอหนักกว่านี้อืมบางทีเครียดจนลืมเครียดจน เออจนเบื่อเครียดแล้วก็ยังมางออยู่กับมีจ้ะ <laughs> เออช่างช่างช่างตั้มนะแล้วช่างตั้มนะยิ่งเป็นคน ยิ่งเป็นคนเห็นไหม ปากนะ เออ <laughs> ใครโดนช่างตั้มด่านี่โอ้ถือว่าซวยแล้วถ้าสมมติมันด่าไม่รู้มันเอาคำด่ามาจากไหนด้วยเออลุงลุงช่างยังยังยังพูดจาดีมีเหตุผลกว่าช่างตั้มนะอันนี้หนูก็เลยเข้าใจหนูก็เลยเป็นคนเข้าใจว่าเข้าใจว่าเวลาเวลาเขาเขาเป็นอย่างนั้นอ่ะอืมจมอย่างอ้วนจมเรื่องที่เกิดขึ้นนี่แหละอืมนะเวลาเขามีปัญหากันอ่ะคือมันเล็กน้อยมาก หนูโดนยิ่งกว่านี้สำหรับการใช้คำพูดน่ะเออนะแต่เราก็อยู่ด้วยกันมาได้อยู่แบบก็เข้าใจกันน่ะเอออีกอีกไม่กี่วันก็คืนดีหากันมันไม่ได้มีอะไรมากนะนะตรงนั้นน่ะอืมหลายๆคนก็อ่าอาจจะมาคิดมากว่าเอ้ยย่านเขาย่านเขาเครียดย่านเขาบ่ขึ้นหากันย่านเขาอันพิษใจกันจังซี่เนาะอืมนะไอ้ที่หนูทำคลิปว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาน่ะอย่าซีเรียสนะอืม นะเพราะว่าอ่าจากที่เราจากที่เรารู้จักมาน่ะมัน กระทบกระทั่งกันแบบนี้อยู่ประจำแล้วเขาก็ดีกันเออนะ เหมือนเหมือนคู่คู่หนูก็เหมือนกันอืมค่ะ ค่ะ